สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนครับ มื้อนี้อีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องขึ้นเขาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ว่าสิมาเก็บตกเห็ดละโงกมื้อที่สองครับ สิมานบ่มานสิคือบ่คือมาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง แล้วขอบคุณครับสุภูสุคนที่ให้กำลังใจบ่าวซิดผู้นี้ครับ ที่ให้การแนะนำและให้คำชี้แนะบ่าวซิดผู้นี้มาตลอดครับ มื้อนี้ก็มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับว่าเป็นตาหมานเป็นตาคืออยู่บ่ครับ วันนี้เราก็ขึ้นมาฮอดจุดหมายที่เฮาสิหาเห็ดละโงกเก็บตกเห็ดละโงกแล้วครับ ไปลุ้นไปเบิ่งดอกแรกแหกงานแล้วครับเช้านี้ นี่ครับ เป็นเห็ดไข่ เช้านี้ก็ได้ นี่ครับเห็ดไข่มันก็เช้าเลยดอกนึง อีกดอกนึงครับ นี่ครับ สองดอกเช้านี้ อืมมาแล้วพี่น้อง เช้านี้จะมาเป็นกำลังใจให้บ่าวซิดคนนี้น้ำในเด้อครับพี่น้องสุขุสุคนครับ มาแต่เช้าเช้านี้ก็ได้ หลังจาก เมื่อวานนี้ หลังจากที่เราเก็บเห็ดไข่แล้วครับ นี่ครับเป็นเห็ดละโงกเหลือง นี่ครับเห็ดละโงกเหลืองโอ้ยพี่น้องเอ้ยฝนกระตกเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้เขาจมหาฝนเมื่อคืนนี้ตกให้ครับ เป็นจะเอาได้อยู่บ่เห็ดก็ได้มื้อนี้ นี่ครับเห็ดละโงกเหลืองครับมื้อนี้ มาแต่เช้าเลยละโงกเหลืองก็ได้ มาเด้อสุภูสุคนมาเป็นกำลังใจให้บ่าวซิดนะครับ กับคลิปนี้เก็บตกเห็ดละโงกมื้อที่สองครับ เป็นตะคือเป็นตะมานเป็นตะมานเป็นตะคืออยู่บ่ครับ นี่ครับอีกดอกหนึง ละโงกเหลืองครับ อืม อืม นี่ก็ละโงกเหลือง นี่ครับ อ่า เก็บเห็ดละโงกแล้วมานี่ก็เห็ดไข่บาดนี่พี่น้องนี่ครับ เห็ดไข่ครับ โอ้ดอกเดียวบ่มองนี่ก็ได้ นะที่ความบ่ได้มื้อนี้ นะไปรุ่นไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ เป็นตะมานเป็นตะคืออยู่บ่ครับ นี่คืออีกดอกหนึงครับเห็ดไข่ นี่ครับเห็ดไข่อีกดอกหนึง มื้อนี้เห็ดไข่อ่ะสิออกบ่หลายย้อนว่ามื้อวานนี่ฝนจะหาตกมื้อวานนี่ครับหลังจากเฮา จมหาฝนมื้อวานนี่ครับพี่น้อง จมหาฝนว่าฝนมันบ่มีฝนแรงเพิ่นก็ตกให้ครับเมื่อคืนนี้ ฝนหาตกใหม่เห็ดไข่ก็เลยเริ่มสิออกครับ นะไปรุ่นไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องว่ามื้อนี้มาเก็บตกสิได้เห็ดหยังเนี่ยครับ นี่อีกดอกหนึงครับ เห็ดไข่อีกดอกหนึงอันนี้ก็ได้ นี่ครับเห็ดไข่มื้อนี้ เห็ดไข่ครับ โอ้ นี่ครับสามดอกเห็ดไข่มื้อนี้ก็ได้ นี่ครับพี่น้องเห็ดไข่สามดอกมื้อนี้ นี่คือดอกที่หนึ่งครับ นี่อีกดอกที่สอง ดอกที่สองครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกที่สามครับ ดอกที่สาม นี่ครับดอกที่สามหลังจากฝนตกให้เฮาเมื่อคืนนี้ครับ ผลพลอยได้คือเกิดมาเกิดขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง นี่อีกดอกนึงครับดอกที่สี่ครับดอกนี้โอ้ นี่ครับดอกที่สี่ ดอกที่สี่ครับอันนี้ นี่ครับ ดอกที่ห้า อ๋อหมดแล้วหมดแล้วบานนี้ นี่อีกดอกนึงเห็ดไข่ก็ได้โอ้มื้อนี้ว่าสิมาเก็บตกเห็ดละโงก ได้สิได้เห็ดไข่แล้วว่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ คือมาหมองใดก็คือเห็นคือเลยเห็ดไข่ก็ได้ออกอยู่ฝนตกก็ได้ครับ นี่บ่นี่บ่ นี่เห็ดละโงกบาทนี่โอ้เก็บเห็ดไข่แล้วก็มาเห็นเห็ดละโงกบาทนี่ นี่ครับ บาน ครับ อ้าวเจอแล้วครับน้อง นี่ครับเห็ดไข่โอ้ยหมูนี่ นี่ครับ เห็ดไข่ โอ้ยฟุกแล้วมือนี้ ฟุกแล้วมาแล้วครับนี่อีกครับ นี่ก็เห็ดไข่อันนี้ก็ได้ นี่ครับ โอ้เห็ดไข่ นี่เป็นเห็ดละโงก นี่เป็นเห็ดละโงกครับ โอ้ยนี่ เห็ดละโงกครับ เห็ดไข่กับเห็ดละโงกอยู่น้ำกัน อันนี้ก็เห็ดละโงกอีกหมู่นึงครับ มันสิเอาได้อยู่บ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูโหเป็นตาเอาอยู่บ่ หมู่นึงเมื่อวานนี่บ่ได้ขึ้นมาครับ นี่ครับ เห็ดละโงกหมู่นึงอันนี้ก็ได้ ก็สิบ่เอาก็เก็บไปซะละ อันนี้ก็ได้ นี่ก็เห็ดละโงกครับอันนี้ก็ได้ เห็ดละโงก ป๊าดโถ่ พี่น้อง เบิ่งครับตรงมึงนี่ฮะโอ้ยเห็ดไข่ โอ้โห นี่ครับเห็ดไข่มือนี้ก็ได้โอ้ ว่ามาเก็บตกเห็ดละโงกครับมาเห็นเห็ดไข่ออกมือนี้ อืมนี่ครับ สามดอก นี่ครับ แต่พอดีดอกน้อยๆอีก นี่ฮะดอกน้อยก็มีอยู่ครับ อืม มาแล้วคือแล้วพี่น้องมือนี้ก็ได้ มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดไข่นำกันมือนี้ครับ มันเป็นกำลังใจให้บ่าวซิดผู้นี้พร้อมครับ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันว่าเป็นตะมานเป็นตะคืออยู่บ่ครับ นี่อีกครับ นี่อีกครับพี่น้องหมู่เดียวครับเห็ดไข่หมู่นี่ นี่อีกสองดอก นี่ฮะสองดอก นี่อีกดอกหนึ่งดอกที่สาม โอ้ฝนตกมือเดียวครับหลังจากเขาจม หาฝน ว่าดินแห้งดินแข็งบาดนี้ฝนฝนตกให้เมื่อคืนนี้ครับ มื้อนี้เห็ดก็เลยออกให้ เป็นเห็ดไข่ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ เห็ดไข่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ ดอกพอดีงามเลยดอกนี้โอ้เห็ดไข่เห็ดไข่มือนี้ นี่ก็อีกดอกหนึงครับเห็ดไข่อันนี้ก็ได้โอ้ยดอกนี้แห้งใหญ่นะ นี่ฮะดอกนี้แห้งใหญ่ครับ โอ้ยดอกนี้ใหญ่อีหลีครับ นี่ครับ โอ้นี่ก็เห็ดไข่อีกนี่สองดอก อืม นี่ครับ ดอกนี้จะเอาได้อยู่บ่โอ้ บ่ได้ดอกนี่ เอาเชื่อซะ นี่ครับ สองดอกเอาได้ดอกเดียว สามดอกครับ นี่ดอกที่สามก็เอาบ่ได้ ดอกที่สามเอาบ่ได้ นี่เห็ดระโงก โอ้ย เห็ดระโงกครับอันนี้ก็ได้ นี่ก็เห็ดระโงกคือกันอันนี้ก็ได้ โอ้นี่อีกดอกนึง นี่ครับ นี่อีกดอกนึง เห็ดระโงก โอ้ ขึ้นมารอบนี้ครับมาเห็นมอง เห็ดเพาะออกครับก็เลยลองเขี่ยลองขูดเบิ่งพี่น้องนะ โอ้นี่เด้ไข่หนึ่งสองไข่ สาม เห็ดเพาะนี่เป็นตะคืออยู่บ่โอ้สี่ ห้าโอ้ เนี่ยเห็ดเพาะห้าแล้ว บ่เคยหาในเครื่องเนาะลองเบิ่งดู เมื่อได้อ้าวนี่ ว้าย โอ้ เห็ดเพาะ มาแล้วก็ได้หา เขี่ยเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย นะ เคยหานำเขาจะเทื่อเห็ดเพาะก็ได้ เห็นอยู่ใช้กับเขี่ยไปจังซั่นแหละ ได้อยู่ นี่ครับ เห็ดเพาะ ได้แค่นี้ก็เอา อันนี้ก็เห็ดเพาะคือกันพี่น้องนี่เป็นเห็ดเพาะฝ่าย แบบนี้ได้นี่ ลายอยู่ นี่ก็ได้ นี่แม่นหมดแล้วครับ นี่ นี่ครับ โอ้มีหมูใหญ่ๆ นี่ครับ ละโงกเหลืองอันนี้โอ้ นี่ครับ ละโงกเหลือง ครับนี่อีกครับ นี่ครับ ละโงกเหลือง นี่ สีเหลือง <laughs> ดอกจูมดอกนึง มันเป็นดอกบาน ดอกบาน สองดอก สามดอกครับ โอ้มีอีกดอกนึง มีอีกดอกนึง โอ้พอมีให้เก็บอยู่ละโงกก็ได้ นี่ก็อีกสองดอก ละโงกเหลืองสองดอก อืมนี่ อ้าวสีขาวบาทนี่ โอ้ขาวนี่ โอ้ย นี่ครับ สีขาว โอ้ ต้องแยกชิ้นส่วนถ้าเราบ่แยกมัน สิมุ่น ต้องแยกชิ้นส่วนครับ มีอีกดอกหนึง นี่ครับอีกดอกหนึง อืม อ้าวเก็บเห็ดละโงกขาวแล้วมาเห็นละโงกเหลืองอีกบาทนี่ นี่ครับสีเหลืองบานแบบนี้ นี่ครับสีเหลืองบานสองดอก โอ้ แยกชิ้นส่วนถ้าบ่แยกชิ้นส่วนบ่ได้ครับพี่น้องมันสิมุ่น เพราะว่ามันบานเราต้องแยกชิ้นส่วนไว้ นี่ครับ ได้แล้วมื้อนี้ก็ได้ คือแล้วคือแล้วเก็บตกเห็ดละโงกมื้อนี้ นี่อีกดอกหนึงสีขาว เก็บบาดนี้ อันนี้เห็ดไข่นี่ เก็บเห็ดละโงกแล้วมาเห็นเห็ดไข่บาดนี้ โอ้ยนี่ดอกพอดีงามเลยครับ สรุปผลงานที่เก็บเห็ดมื้อนี้ของผมบ่าวซิดครับ หลังจากที่ว่ามาเบิ่งเห็ดละโงกที่หลงเหลืออยู่ ว่าพอได้เก็บก็ได้อยู่ครับพี่น้อง แล้วก็มีเห็ดไข่ที่เริ่มออกใหม่ครับ กับเห็ดไข่ที่เริ่มออกของวันนี้ก่อนศิลาพี่ลาน้องสุผู้สุคนมื้อนี้ครับ หลังจากที่เราเดินทางมาแต่เช้าครับ นี่ก็ได้เวลาลงมือแล้ว สรุปผลงานมื้อนี้ครับ ครับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง ว่ามื้อนี้เราก็เดินทางมาไกลพอสมควรแล้ว นี่ก็เฮ็ดก็หาได้พอประมาณแล้วครับ ก็สิขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าว่ากันใหม่เจอกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ